ฉันเนี่ย หนึ่งนั้นก็คือ
तब उसका नाम बाबा ने रखा
ดาดี้ หนึ่งนั้นเนี่ยก็คือดาดี้มโนห้าค่ะ
था बहुरूपी।
คนที่ปลอมตัวมาหานะคะ คนหนึ่งก็คือดาดี้มโนห้าถ้าเราจำได้เนาะดาดี้ถูกนำตัวกลับมา จำได้ไหมแล้วก็แบบว่าถูกทำพิธีนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็บอกว่าในระหว่างนั้นเนี่ยเนาะก็มีคนแอบตามมาหานะคนหนึ่งก็คือมโนห้าดาดี้เนี่ย
से मिलने आती थी। तब उसका नाम बाबा ने रखा था बहुरूपी।
ในตอนนั้นน่ะบาบาได้ให้ชื่อกับมโนห้าดาดี้ว่าเป็นพหุรูป หมายถึงแบบว่ามีหลายรูปอะนะคะ เพราะว่า
रूप बदल के आती थी,
<laughs> ดาดี้เนี่ยก็จะ เปลี่ยนรูป
रंगीन कपड़ा पहन के आ जाती थी।
ลักษณ์ของตัวเองแล้วก็มานะนี่ปลอมตัวมาหานะดาดี้เองอ่ะก็จะแบบแต่งเสื้อผ้าชุดสีๆอ่ะแล้วก็มา
एक दिन मौका ऐसा आया,
หาฉัน แล้ววันนั้นก็มาถึงอะค่ะเมื่อผู้คนพยายามจะส่งฉัน
मुझे ये बाहर
ไป ต่างประเทศ
वालों ने भेजने के लिए कोशिश की।
หมายถึงครอบครัวทางโลกอะค่ะ
मेरी बहन, मेरे भाई सब थे,
sister นะพี่ชายพี่สาว ของฉันทุกคนเลยอยู่นั่นบอกว่าเนี่ยส่งไปเมือง
कि दुनिया भेज दो
นอกละกัน
तो ये सिर दर्द खत्म हो जाएगा
แล้วก็จะได้ไม่ต้องไปที่องค์มันดาลีอีก นะ
और ये जा नहीं सकेगा।
แล้วเรื่องทั้งหมดจะได้จบลงสักที
मैंने सोचा अब ये तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा
ฉันก็คิดว่า โอ้ นี่เป็นปัญหาใหญ่เลยนะเนี่ยถ้าฉันต้องไป
अगर मैं
อยู่เมืองนอกอ่ะฉันจะเจอบาบาได้ยังไงกัน
विदेश में चली गई। मुझे कहाँ बाबा मिलेगा, कहाँ बाबा मिलेगा।
ฉันจะได้ มูลีของความรู้มาจากที่ไหนอ่ะ
तो आखिर मैंने उसको कहा टिकट लिया था सब तैयारी हो।
นะ ตั๋วเขาก็จองแล้ว เลยเรียบร้อยค่ะแล้วก็มีการเตรียมการแล้วเลยนะสุดท้ายฉัน
मैंने कहा तुम मुझे लेके तो चलोगे साथ में,
ก็บอกว่า เธออาจจะพาฉันไปกับเธอนะแต่ขอให้จำไว้ว่า
लेकिन याद रखना मैं तुमको इस
ที่สถานีเนี่ยฉันอาจจะถูกจับเนาะแล้วฉันก็จะบอกว่าฉันไม่รู้จักเขา เขาอะบังคับให้ฉันไปบางที่คือเหมือนแบบว่าพาฉันไปแต่ฉันอาจจะโวยวายอาจจะร้องแล้วบอกว่าเนี่ยฉันโดนจับตัวมาฉันโดนจับตัวมาอะไรแบบนั้นน่ะ
खड़ा दूंगी। हम कहेंगे ये मैं इसको नहीं जानती हूँ, ये मुझे कहीं पकड़ के ले चल रहा। फिर तुम क्या करोगे?
แล้วเธอจะทำยังไงล่ะ
तुम तो चले जाओगे जेल में।
เธอจะต้องแบบว่าถูกจับเข้าคุกนะ
अगर जेल में जाना हो
เธออยากจะไปอยู่เข้าคุกจริงๆ หรอแล้วมันก็จะต้องแบบว่ามีค่าปรับด้วยนะนะ
तो भले चलना मेरे साथ। तो डर के मारे उन्होंने बंद हुआ,
ถ้าเธอรับได้ก็เอาอะไรอย่างเงี้ยพวกเขาก็กลัว
बेचारे ने अपना कहना किया।
แล้วก็แบบว่าสิ้นหวังเนาะรู้สึกว่าโอ้เอ้วิธีการแก้ไขปัญหาเนี้ยมันก็ยังไม่ดีพอเขาก็เลยยกเลิกเนาะแล้วพี่ชายของฉันน่ะก็มาหาฉัน
फिर मेरा भाई आया, भाई का प्यार तो था इसलिए था, क्या बात है।
พี่ชาย ฉันก็รักฉัน มากเลยแล้วเขาก็ถามฉันน่ะว่ามันเรื่อง อะไรกันเนี่ย
मैंने कहा हम तो देखो सत्संग में जाते थे, कोई बात बुराई तो है नहीं,
ฉันก็บอก มองดูสิฉันไปซัดซังนะ
आपने मुझे मेरे अंदर
มันไม่มี อะไรผิดไม่ใช่เหรอที่ฉันจะไปซัดซังอ่ะซัดซังคือชุมนุมทางจิตคือพี่ชายก็รักฉันมากแล้วเขาถามว่ามันทำไมมันมีปัญหาเยอะขนาดนี้บอกนี่ฉันแค่จะไปซัดซังเองถ้าเธอเห็นอะไรบางอย่างที่มันเป็นปีศาจร้ายในตัวฉันน่ะเธอก็บอกฉันสิอะไรอย่างเงี้ยเธอก็เห็นฉันแล้วอ่ะมันควรจะมีใครเอาไหมอ่ะมันใครบางคนควรจะต้องแบบถูกผูกมัดเอาไว้ด้วยความเข้มงวดแบบนี้ให้แบบถูกจำกัดให้อยู่แต่ในบ้านเท่านั้นหรอ
देखी हो तो बताओ।
मेरा तो शुरू से धार्मिक विचार है, मैं तो मीरा संग बनना चाहती हूँ, और ये मुझे रोकती है कि दादा जादू लगाता है। कौन सा जादू मेरे ऊपर दादा ने लगाया? मैं तो जैसी हूँ वैसी हूँ, आप अपने देख रहे हो।
แล้วแดดดี้ก็ถามเนาะว่าเราแบบว่า ฉันมีอะไรเป็นปีศาจไหม
ऐसे थोड़े किसी को घर में बाउंड करके रखा जाता है।
เธอก็บอกฉันได้นะฉันควรจะถูกผูกมัดเอาไว้ อยู่ที่บ้านเหรอ
भाई को तो बड़ा
พี่ฉันก็รู้สึกสงสารฉันมากเลยแล้วเขาก็มีความรักอย่าง
तरस बड़ा प्यार आया, थोड़ा थोड़ा उन्होंने बाहर निकलने की
มากต่อฉัน พวกเขาก็เลยค่อยๆอนุญาตให้ฉันน่ะออกไปข้าง
उनको इजाजत दी।
นอกได้นิดหน่อย
बाहर भी था मेरी छोटी बहन मेरे साथ कहीं नहीं जाती थी।
แต่ เมื่อใดก็ตามที่ออกไปอ่ะก็จะต้องมีถ้าไม่ใช่น้องสาวฉันไปด้วยอ่ะก็ต้องมีพี่สะใภ้ไปด้วยนะหมายถึงว่าไปคนเดียวไม่ได้ค่ะอนุญาตให้ออกจากบ้านได้แหละแต่ต้องมีคนตามไปด้วยแต่ฉันจะ บอกเธอยังไงดี
आते और मेरे साथ निकलते थे। परंतु मैं आपको क्या बताऊं, अंदर में ये आत्मा को इतनी तड़पन लगी थी,
ดวง วิญญาณนี้เนี่ย เคยโหยหาอย่างมากมาย เลยอยู่ข้างใน
कैसे भी मैं एक बारी फिर जाके बाबा से मिल के
ว่าอย่างน้อย ที่สุดนะขอให้ฉันควรจะได้ไปแล้วก็ไปพบบาบาสักครั้งอ่ะได้พบอีกครั้งหนึ่งเถิดอะไรอย่างเงี้ย
तो एक दिन मैं
ดังนั้นวัน หนึ่งอ่ะ
मिलने के लिए बहन के पास गई,
ฉันก็ไปเพื่อไปเจอ กับพี่สาวของฉันกับน้องสาวของฉันก็อยู่กับ
छोटी बहन साथ थी। अब मैं कैसे जाऊं सेंटर में?
ฉันด้วย หมายถึงไปเจอซิสเตอร์ในความรู้อะค่ะนะแล้วก็มีน้องสาวของฉันไปด้วยแต่ตอนนี้ฉันจะไปได้ยัง ไงอะแต่ฉันก็
अब पूरा था, मुझे आज जाना चाहिए।
มุ่งมั่นอย่างสมบูรณ์เลยนะว่าวันนี้ฉันจะต้องไปอย่าง แน่นอน
तो मैंने रास्ते में
และในเส้นทางนั้นนะคะเราก็ เลยไปหยุด
ठेला
เนาะ
का लगा
มันก็เป็นร้านที่เขาขายแบบพวกอินทผลัมอะไรอย่างเงี้ยฉันก็บอกกับน้องสาวว่าให้ไปซื้อหน่อย
उसको मैंने कहा कि तुम ये ले लो। मैंने सोचा ये लेने में बिजी हो जाएगी
แผนการของฉันก็คือว่าขณะที่
और मैं दौड़ी करके भाग जाऊंगी।
น้องฉันกำลังยุ่งกับการซื้อของอ่ะฉันก็จะ วิ่งหนีไปอย่าง
तो जैसे वो बेचारी लेने लगी और मैंने दौड़ी लगी।
เร็วเลย แต่ทันทีที่น้องสาวที่แบบไร้เดียงสาเนี่ยนะเขาเริ่มต้นที่จะแบบว่าซื้อของฉันก็วิ่งหนีเลย <laughs> ฉันก็วิ่งวิ่ง วิ่งไปจน
ऐसी करते हुए दौड़ती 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 मैं उस जगह पहुंची
กระทั่ง ฉันไป ถึงสถานที่ที่แบบซิสเตอร์จากครอบครัวของโอมมันดาลีเขาอยู่ที่นั่นน่ะ
जहाँ ओम मंडली की कोई परिवार की बहन ठहरी थी।
ฉันรู้ว่า
मुझे पता था कि वो रहती है।
เธอ อยู่ในบ้านนั้นฉันก็บอกกับแม่ ว่า
मैंने उस माता को कहा,
เนี่ย พาฉันขึ้น รถไฟ
रात को जो 12 बजे ट्रेन जाती है, सुबह 4 बजे पहुंचती है,
ที่ออก เที่ยงคืนหน่อยนะ ที่มันจะไปถึงตอนตีสี่อ่ะ
उसी में आप हमको लेके चलो,
แต่
परंतु इस ड्रेस में नहीं,
ไม่ ได้อยู่ในเสื้อผ้าปกติของฉันนะฉันน่ะเธอให้แบบว่าใส่สาลีสีสีนะให้กับฉันหน่อยเนาะแล้วก็แต่งแบบใส่ เครื่องประดับให้
आपको रक्षा हमको लुंगी धोती पहनाना, थोड़ी जेवर भी पहना देना।
ฉันด้วย
मैं ट्रेन में बैठूंगी तो मुझे डाल भी बैठूंगी।
เหมือนแต่งตัวเล็ก น้อยอะเนาะฉัน ก็จะนั่งอยู่ในรถไฟค่ะแล้วก็มีเหมือนกับผ้าคลุมหน้านะที่จะปิดหน้าฉันเอาไว้เหมือนกับเจ้าสาวที่เพิ่งแต่งงานใหม่อะเพื่อที่จะได้ไม่มีใครมา จับตัวฉันเอาไว้ได้
गोलानी बन के बैठूंगी ताकि ट्रेन में भी मुझे कोई पकड़े नहीं।
ठीक मैं ऐसे ही 12 बजे गाड़ी
และ ตามแผนการน่ะฉันก็ขึ้นเครื่อง
से
ขึ้นรถไฟตอน
ऐसे ड्रेस पहन के बैठ गई,
เที่ยงคืนแต่งตัวตามนั้นเลยแล้วฉันก็ไปถึงตอนตีสี่
4 बजे पहुंच गई। जैसे 4 बजे पहुंची,
ทันทีที่ฉันไปถึงอ่ะ
पता किया कहाँ है बंगला,
ฉัน ก็ถามว่าฉันจะแบบบังกะโลอยู่ที่ไหนฉันก็ไปถึงที่ที่นั่น
पहुंच गए। बाबा सत्संग करा रहा था, मैं जाकर के तुरंत ही बाबा के
บาบาก็กำลัง ทำซัตซังอยู่ฉันทันทีฉันก็วิ่ง เข้าไปหาบาบาเข้าไปในอ้อมแขนของท่านบาบาก็รู้เลยว่าโอ้ลูก
गोदी में गई और बाबा को
คนนี้เนี่ยอยู่
कि बच्ची ये बहुत सख्त बांध है।
ภายใต้บ่วงพันธะที่เข้มงวดรุนแรงมาก
उन दिनों में बाबा ने यज्ञ में गैया भी रखी थी,
ในวันเวลาเหล่า นั้นน่ะบาบาก็จะเลี้ยงวัวไว้ด้วยในยักษ์ ยา
तो एक गैया का नाम मेरा रखा था।
มี วัวตัวหนึ่งอ่ะได้ชื่อตามฉันเลยบาบาตั้งชื่อวัวตามชื่อฉัน
तो वो बहुत रोती थी, आंसू बहाती थी।
วัวตัวเนี้ยก็เคยร้องไห้แล้ว เช็ดน้ำตา
तो बाबा कहता था कि बच्ची लगता है बहुत आंसू बहाती है।
อย่างมาก บาบาก็ จะพูดว่าโอ้มองดูสิเหมือนลูกของพ่อเลยอ่ะที่เธอกำลังแบบว่าร้องไห้นะแบบว่าหลั่งน้ำตามากมายเลยแล้วก็อยู่ในความเจ็บปวด
मैंने आती जाती रहती थी तो समाचार देती रहती।
ซิสเตอร์ ที่มาเยี่ยมอ่ะก็จะเฝ้าแต่ให้บอกข่าวเหล่านี้
फिर इसी तरह से जो है
นี่คือวิธีการที่สุดฉันก็ไปถึงที่นั่น ยังไงก็ตาม
हम वहाँ पहुंच तो गए।
ถึงเวลาที่แบบว่ามันก็จะมีการ
उस समय संस्था के ऊपर दफा 144 लगा हुआ।
ยกเว้นกฎหมายมาตราที่ 144 มาตราที่144นะ <laughs> ที่แบบว่าไม่ได้ใช้ไอ้มาตรานี้อีกอะค่ะกับสถาบันเนี้ย
अब उसमें तो हम
ดังนั้นฉันเลยก็สามารถแต่ฉัน ไม่สามารถ
ज्यादा दिन ठहर भी नहीं
อยู่ที่นั่นได้เป็นระยะเวลาที่นานมากนักฉันก็จัดการ แทบจะอยู่แบบ 2-4 วันยังอยู่ไม่ได้
मुश्किल से 2-4 दिन ठहरे।
เลย
ये मैं जानती थी मैं यहाँ से जाऊंगी
ฉันน่ะก็รู้เลยว่าเมื่อฉัน กลับไปบ้านนะ
तो और सख्त बांधेली हो जाऊंगी,
จากที่นี่เนี่ยไอ้บ่วงพันธะที่แบบว่าที่ครอบครัวต้องผูกมัดฉันไว้มันจะต้องเข้มงวดยิ่งขึ้นกว่านี้อีกแต่ฉันน่ะก็ไม่ต้องการสิ่งนั้นอีกเพราะว่าสำหรับฉันแล้วเนี่ยมันเดี๋ยวนะคะแต่ฉันก็ไม่อยากให้ว่าเป็นไปเพราะฉันน่ะที่มันจะส่งผลกับสถาบันแห่งนี้มันก็ไม่ควรจะมีปัญหาอื่นใดอีกอ๋อเขาคงแบบเหมือนกับว่าคงมีการใช้มาตรานั้นแหละมั้งคะดาดี้เองก็ไม่อยากให้มันมีปัญหาเกิดขึ้นกับยักษ์ย่าเนื่องจากตัวดาดี้เนาะ
तो संस्था के ऊपर मेरे कारण कोई असर ना पड़े, कोई ऐसी बात ना आ जावे। तो मैंने कहा ठीक है बाबा,
เนี่ยฉันก็บอกโอเคบาบาฉันน่ะโหยหาที่จะ เจอท่าน
आपसे मिलने की बहुत तरफ थी।
แล้วก็ตามคำสั่งของบาบาฉันก็กลับไปบ้านพร้อมที่
बाबा का जो फरमान था
จะเผชิญหน้ากับไอ้ทั้งหมดอะ ผลที่จะเกิด
मैं पहुंच गई अपने घर।
ขึ้นตามมานั้น
खैर कुछ भी हो, हम घर में पहुंचे।
ทันทีฉันไปถึงบ้านเธอคงเข้าใจได้ว่ามันจะ
फिर जब बाबा औरंगजेब तो फिर समझ सकते हो,
เกิดอะไร ขึ้น พวกเขาอ่ะก็นำฉัน
मेरे ऊपर उन्होंने फिर और कुछ भी बहुत कुछ किया।
ต้อง เผชิญหน้ากับอีกสิ่งต่างๆอีกมากมายหลายเรื่องเลย
उसके बाद में फिर उन्होंने मुझे
หลังจากเนี้ยพวกเขาอ่ะโอ้ล่ามโซ่ฉันด้วยล่ามโซ่ที่ขาฉันเหมือนสัตว์เลยอ่ะเพื่อที่ว่าฉันอ่ะจะไปที่ไหนหรือ
ताकि हाथ पाँव में जंजीर बांध दी,
วิ่งหนีไปไม่ได้อีก
जानवर पर दिया जैसे,
นี่ดาดี้ยังหัวเราะอยู่ เลยนะเนี่ย
मतलब ये कहीं भाग न जावे, चली न जावे। जब स्नान वगैरह करने जाना होता था तो जंजीर खोल के
พวกเขาอ่ะ จะปล่อยแบบไขโซ่นี่ให้ฉันนะคะไอ้กุญแจข้อเท้าเนี่ยโซ่ล่ามข้อเท้าให้ฉันให้เพื่อให้ฉันไปอาบน้ำเท่านั้นน่ะแล้วพอเสร็จแล้ว เข้าห้องน้ำ
मेरे पाँव में कर डाली थी, चारपाई से बांध दिया।
เสร็จแล้วเขาก็จะล่าม ขาฉันไว้แล้วก็มัดผูกฉันเอาไว้อะกับ เตียง
तो भी मुझे कुछ नहीं असर हुआ। मैंने कहा ठीक है, भागवत में पढ़ते थे
แต่ กระนั้นสิ่งนี้ก็ไม่มีผลกระทบกับฉันเลยมัน ไม่เป็นไร
कि गोपियों के पाँव में जंजीर बांधी गई,
ฉันก็ยัง คงอ่านในภควัต เนาะว่าโซ่ว่ามันมีการล่ามโซ่เหล่านี้เหมือนแบบว่าโกปี้เองก็ถูกผูกเอาไว้อะถูกมัดเอาไว้อย่างเงี้ยด้วย
शायद मैं वही
เหมือนกัน
पढ़ते थे कि गोपियों के पाँव में जंजीर बांधी गई, शायद मैं वही गोपी हूँ, मेरा पार्ट है।
ดังนั้นฉันก็คิดว่าบางทีฉันอาจจะเป็นโกปี้นั้น ก็ได้นะมันเป็นบทบาทของฉันเนาะ
इस तरह से समझो,
นี่คือ
ऐसे ही समझो कुछ न कुछ
วิธีการที่เธอจะสามารถเข้าใจได้นะว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งอ่ะมันก็เฝ้าแต่เกิดขึ้น
चलता रहा।
ยังคงเล่าเรื่องราวนี้ได้อย่างด้วยความสุขและรอยยิ้มนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาฟังต่อเนาะว่าแล้วดาดี้มีชัยชนะเหนือสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ยังไง ถ้าเราโดนบ้าง <laughs> ไม่อยากจะคิดเลยใช่ไหม
ऐसे ही समझो कुछ न कुछ चलता रहा।
क्या निराली शान है, दिल तख्त पर हमें रख लिया। खुद से ऊंचा मान देकर नाम दिल पर लिख लिया। ताज तख्त और तिलक की हमको अमर जागीर दी।